สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันที่ก้านเจริญยนต์สาขาข้างตะวันแดงนะคะ วันนี้จะพามาดู รถที่สาขานี้กันบ้างนะคะว่ามีเป็นคันไหนบ้างนะคะ นี่มาที่คันแรกกันเลยนะคะ คันนี้เป็น Toyota Fortuner นะคะ ปีใหม่ๆเลยนะคะ คันนี้แม็กใหม่ยางใหม่เลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ คันนี้เป็น Toyota Revo นะคะ แม็กใหม่ยางใหม่เหมือนกันแต่งหล่อเลยค่ะ นี่คันนี้พร้อมซิ่งเลย อ่ารีโวเหมือนกันนะคะ สำหรับใครที่สาวกสายซิ่งนะคะ ต้องจัดแล้วนะคะคันนี้ นี่ค่ะคันนี้ก็ยังเป็นรีโวนะคะ นะคะมาดูรถเก๋งกันบ้างนะคะ Mazda Vios นะคะ แล้วก็ Yaris เนาะ สำหรับที่ สาขาข้างตะวันแดงของเรานะคะ นี่ก็เป็นส่วนของรถเก๋งค่ะ นี่ ก้านเจริญยนต์นะคะ รถถูกสภาพดีพร้อมใช้งานนะคะ สภาพ เทียบเกรด A ได้เลยนะคะรถที่เต็นท์เราเนาะ นี่นะคะเราก็จะพาดูไปเรื่อยๆอันนี้ก็ยาริสอแวนซ่ารถครอบครัวนะคะ เราก็มีรถให้เลือกมากมายเลย สำหรับใครที่ อยากได้รถ เก๋งไว้ใช้งานนะคะ
มาค่ะมาต่อกันที่สาขาหัวเรือกันเลยนะคะ ที่สาขาหัวเรือนะคะก็จะมีรถให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีรถให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คันแน่นอนค่ะ มีทั้งรถคอก ตอนเดียวรถใช้งานกระบะสี่ประตูแคปเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ เรายังมีทั้งอู่สีศูนย์ซ่อมไว้บริการลูกค้านะคะ เรารับบริการหลังการขายลูกค้าทุกคันนะคะ อย่าลืมนะคะ คิดถึงรถคิดถึงเราคิดถึงก้านเจริญยนต์ค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย